โอ้ยยัง นี่ ยา หลังจากที่ว่ายึดมาเป็นพันปีวันนี้ก็ได้พบแล้วนะครับเพื่อนๆอนุลาต้นนึง ยา เอาหวัดดีกับผมปกกับผมเด็กในมุ้งกันแล้วนะครับผมและก้าวันนี้นะครับผมขึ้นมาไม้ด่างนะครับผมในรอบพันปีคลิปนี้นะครับผม จะเล่งตายทั้งคลิปเลยนะครับ ก็มีคนขอกันมานะครับว่าให้ผมเล่งตายที่ คลิปนี้เดี๋ยวจะได้เลยนะครับผม ก็บริเวณที่ผมขึ้นมาตรงนี้นะครับ เป็นป่ายางนะครับผมแต่ว่าเขาไม่ได้ตั้งออกยางนะครับ ผมก็เลยถือโอกาสมาไม้ด่างนะครับแต่ผมไม่เน้นนะครับผม มีเนี่ยเสน่ห์จันทร์นะครับ มีเสน่ห์จันทร์ดำแล้วก็เสน่ห์จันทร์เขียวนะครับเต็มหมดเลยนะครับ ก็อย่าลืมก่อนนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก่อนนี้ไปดูคลิปนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับแชร์เยอะๆเลยนะครับผม ก็ไปดูคลิปกันเลยนะครับ ตามมาเลยนะครับผม มาดูค้างคาวดำตอนนี้นะครับ อายุเปลกจังค้างคาวดำนี่ ส่งฟอร์มเขาก่อเล็กนะครับผมแล้วก็ใบมันจะครูคร่านะครับ ถ้าด่างสวยมากเลยนะครับกอนี้แต่ว่ามันไม่ด่าง เดี๋ยวไปหากันเรื่อยๆนะครับผมหวังว่าวันนี้จะโชคดีนะครับ ก็ตามมาดูกันเลยนะครับ จ้าเพื่อนๆตอนนี้ก็มาอีกป่ายางอีกสีนะครับ สีนี่รกจังอู้นะครับผมไอ้ยา เดี๋ยวไม่รู้เดินพลื้นะครับขั้นเมื่อลาเลยตรง เสกนี้นะครับผมมันจะรกทักนิดแล้วก็เดี๋ยวไปเล่นะครับเพื่อมีไม้ด่างยบๆช่วยๆมั่ง ก็ติดตามชมผมกันโตนะครับผม กดไลค์กดแชร์ก่อนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทักนิดตามมาดูกันเลยนะครับผม <laughs> กาเพื่อนๆตอนนี้ก็คือได้เดินหน้า ริมป่ายางนี่ครับเกือบหมดทางป่ายางแล้วนะครับผม ก็มองเห็นเล็งตรงนี้ไว้นะครับว่ามีเสน่ห์จันทร์แต่ว่าโกสวยๆกันนะครับ มาดูกันเลย ก็โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ได้ลงมาข้างหลังเลยนะครับนู่นดูริมห้วยนะครับ ผม เดี๋ยว ผมไว้เดินหน้าตรงนี้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ข้ามห้วยนู่ไป อีกเขาหนึ่งนะครับผมก็เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆนะครับ ตามมาเลยนะครับเล่ช้าๆนะครับผม อะไรด้วย อะไรเพื่อนๆอยู่ไกลๆจันดำโบราณเลย นี่ ไม่แน่ใจว่ะ จันดำโบราณไหมนี่ ย่า แต่ผมดูไกลๆนะครับว่าจันดำโบราณดูไกลๆนะครับ มันนี่มันไม้ไม่รู้ ก็เพื่อนๆช่วยดูแหละครับที่ชมกันเลยนะครับ เนี่ยอ๋อเดี๋ยวว่าช่วยขาด เขาเพิ่งเก็บขี้ยางกันแล้วมีหนึ่งมันแล้วผมเขียน ดูนะเพื่อนๆเล่ตา โอ้ช่วยขาดแต่ว่า ผมไปนี่ใบไปนี่ชุนจะแล้วอย่าง ช่วยขาดนี่เพื่อนๆเล่ตา อย่าลังกา นี่ปันนี้ก็โยมาแล้ว การมันจะไล่ด้วยนะครับมีไล่ร้องนะครับนี่ดูจะจัดนะครับมันจะเป็นไล่นะครับเป็นขี้จี้น้ำตาลนะครับผม ไล่เคี้ยวสลับ เลือดหมูนะครับนี่ก็โยดมันจะออกสี นั่นสีส้มเลย นี่ โยดมันจะออกสีส้มนะครับ เนี่ยนี่ผมว่าจัน ดำโบราณไม้นะครับผมไม่มีความรู้ตรงนี้นะครับผมดูไกลๆนะครับ เพื่อนๆช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับผม โอ้งูก็สวยอร่อยเดี๋ยวผมพ่อหนูจะขึ้นเลยเดี๋ยว จะลังกา พญาจงอางครับ ที่บ้านก็ลุยมาเร็ว นี่ มีเป็น40-50 โกเลยครับที่บ้าน ว่างนี่เพื่อนๆ ผมทำคลิปแนวป่านะครับเอาชีวิตรอดนะครับเพราะว่าที่บ้านไม่มีที่นอนแล้วนะครับไว้ต้นไม้มาแล้ว <laughs> นู่นแล้วต้นนึง จ้า โอ้หมาย่อมนี่กุมขาเลยเดียว จะลังก้านี่จะได้ลาวนี่ปะนี่ เนี่ยเพื่อนๆ ฮะ ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ วันนี้สายพันธุ์ไรลาวนะครับ โอ้แต่ว่าช่วยนะครับอันนี้ หน้าใบคำ ใต้ใบสีดำนะครับ เส้นสีแดง ครับเส้นรองใบสีแดงนะครับผม ช่วยกับตัวนี้เอา นะครับ1 2 โกนะครับเอา2โกนะครับ โอ้ด่างลาวมาล้างด่างครับเพื่อนๆด่าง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  เจอไม้ด่างเลยวันนี้ อย่าลังกะ มันเป็นมังรีนะครับเพื่อนๆมังรีด่างนะครับ นี่ด่างสวยจังครับ ด่างหาบด้วย อ๋อ มังรีผมไม่เอานะครับเพราะที่บ้านมีแล้ว โอ้แต่ว่าสวยนะครับเพื่อนๆ ก็โอเค เดี๋ยวผมขึ้นไปต้น ไปกุดนะครับ1โก2โกนะครับไปกุด2โกงั้นเลยก็เดี๋ยวเดินเล่เรื่อยๆนะครับลงไปข้างหลังข้ามไปห้วยนะควายนู่นนะครับดูนะครับเดินลงทางนี้นะครับแล้วก็ข้ามห้วยนั่นไป เดี๋ยวข้ามไปอีกเขาหนึ่งนะครับผม ก็โอเคนะครับเดี๋ยวผมไปขุดต้นไม้ก่อนนะครับผมโอเคนะครับ ก็โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ขุดเสร็จมาแล้วนะครับ เนี่ยครับ ฟอร์มก็จะเป็นแบบนี้นะครับตัวนี้ นะครับแล้วก็ ตายใบมันนะครับดูนะครับ การมันจะไล่นะครับ แล้วก็อีกต้นหนึ่งนะครับผม อันนี้ก็สวยนะครับ ดูนะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวผมจะไปเล่อีกขวดหนึ่งนะครับผมตามกันมาเลยนะครับ โอเคครับอย่าลังกะ ก็โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็มาถึงรถแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาต้นไม้ตั้งไว้ที่รถก่อนนะครับแล้วก็ไปเล่อีกลูกควน นะครับผมพอมีเวลาสักชั่วโมง2 ชั่วโมงนะครับ ไปหากันได้โตนะครับ หาสักชั่วโมง2 ชั่วโมงก็เดี๋ยวผมจะกลับเดี๋ยว ก็โอเคครับ นู่นเดี๋ยวเดินไปไฟนู่นนะครับผมนู่น นะครับเดินข้ามโคลงไปแล้วก็ข้ามเขาไปนะครับ ก็โอเคครับตามมาเลย ก็โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็มาถึงอีกทีหนึ่งแล้วนะครับผมข้ามโคลงมา ก็เพื่อนๆสังเกตเลยนะครับมีเตารางนะครับผมนู่นต้นเตารางนะครับ บางคนอาจจะไม่รู้จักนะครับคนในเมืองแต่ว่าถ้าคนบ้านๆนี่รู้จักนะครับเป็นต้นเตารางนะครับผม ก็คือกินได้นะครับถ้าคนทำเป็นกินได้นะครับผมถ้าคนทำไม่เป็นก็คัน อาโต้ยเลยแหละ อายาลังกาตามมาโต้กันนะครับ กาเพื่อนๆตอนนี้นะครับผม กาข้ามาบริเวณป่ากล้วยแล้วนะครับ ตรงนี้มันเป็นริมนุ่นนะครับผมนุ่นของป่ายางเนี่ย ไม่รู้ของใครครับผมก็ไม่ทราบนะครับผมก็ถือวิสาสะมาต้นไม้นะครับ ก็เดี๋ยวเดินมาเรื่อยๆนะครับ ต้นเล็กก็พอเปลี่ยนนะครับผม เป็นเสน่ห์จันดำนะครับ ดูนะครับใบก็สวยมาก นะครับเสน่ห์จันดำนะครับการดำปีเลย หอบจัง เพื่อพบดังตักต้นเนาะ มีไหม ไม่มีนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวกัน โอ้นูโอ้ยนู นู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  ยาลังกาดู นี่โคเอกเล่ไปเรื่อยๆนะครับโอ้นี่โคเยอะร้อยนี่เล่ตา ยาลังกา สวยสวยร้อยนะครับกว่านี้สวย นี่ด่างไม้นี่ ดูหน้าด่างเลยเพื่อนๆเนาะ ว้ายาลังกานี่ ด่างจริงนะนี่ ด่างไม้นี่ว้า ผมว่าหน้าด่างนะครับนี่ใบนี้ เนี่ย เห็นไหมเพื่อนๆด่างเปล่าแบบนี้ หน้าด่างนะ ดู ถ้าด่างเป็นด่างเหลืองนะครับผมมันเป็นกราบ ต้องเลขใบนะครับ ใบต้นของเขามีไหมไม่รู้ เดี๋ยว ดิ เนี่ยใบเนี้ยใบของเขา ใบนี้ไม่ด่างนะครับ เดี๋ยวแต่โกเยอะขาดช่วยดิ นี่ ยานี่โกนี่เท้าเทศเลยนี่เบิ่นๆเลยย้อนลังกานี่มีรากเรียบร้อย รากอยู่บนนะครับไปปลูกไม้เลยนี่โกนี่ สวยจัง ดู โอ้ยจริงโกนี่นะครับ ความกว้างประมาณเมตรหนึ่งได้นะครับผม เมตรหนึ่งได้ โอเคครับ เดินเรื่อยๆนะครับเล่มาเรื่อยๆตามมาเรื่อยๆนะครับ นี่โกนี่ก็ช่วยบ่อย่าลังกา โอ้นี่ก็ช่วยกับโกนี่ พวกมีเล่นี่มีด่างไม้ วันนี้เดินกันเหนื่อยแล้วครับลูกคนที่ร่องแล้ว เล่มาเรื่อยๆนะครับ นี่ลังกา อบขาด ก็โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ ดิไอ้ยาลังกานี่สวยแล้วนี่ ฟอร์มก็สวยร้อยนะครับ นี่เราไปปลูกต่างมกนี่เลยผมว่าน้ำขาดเพื่อนๆใบยิกร้อยนี่ ท่านนี่จันนี่ โอ้ช่วยหาขาด โอ้ สวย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  เดี๋ยวเล่ด้วย โอ้ยาลังกา นี่ ยา ยานี่ หลังจากที่ว่ายึดมาเป็นพันปีวันนี้ก็ได้พบแล้วนะครับเพื่อนๆ โอ้ด่างสวยขาด ด่างชมพู่ ไอ้ยาลังกานี่ ไอ้ด่างชมพู่โอ้ย ด่างชมพู่ครับ เห็นยัง ถึงใบนี้แหละยานี่ เดี๋ยวผมไปยืดตาหนูวะ มันเล่บังไม่ชัดไม่ชัด ยานี่ด่างชมพู่ เห็นไหม นี่ด่างชมพู่ กีดอาขาดด่างชมพู่ครับ นั่น นี่แจ็คพอต ยานี่คุ้มค่าจริงๆวันนี้ ยาลังกะเหยียบมังไม้มีเน่งมังไม้แต่ใบนี้ก็ด่างนะนี่ใบนี้ด่าง เห็นไหมเพื่อนๆยานี่ใบนี้ด่าง ใบนี้ด่างอยู่บู ใบนี้ด่างมิ้นนี่รู้สึกว่า โอ้ ยาลังกะงูนู่ต้นเล็กนู่กระด่าง ว้าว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  โอ้นี่กระด่างด่างเป้ต่างก็เลยเดียน นี่กระด่างนะครับนี่ นี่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 ใบนี้กระด่างใบนี้กระด่าง โอ้คุ้มค่ามาก โอ้ยาลังกายาลังกา กลอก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 เลยวันนี้จ้าจ้า โล่ไรอะเพื่อนๆ คุด คุด ก่อนนี้เอาแน่นอน ยานี่ตอนนี้ไอ้อื่นไม่รู้นะครับตอนเดี๋ยวผมพบตีโคนนะ ไอ้นู่78 ล้านใช่ไหม ตอนนี้ผมใกล้ 1,000 พอ <laughs> เล่นผมไม่ใกล้กับกอนี้ผมเก็บไว้ แต่ไอ้ผมหาลักผมเอาเนี่ยไอ้ยาลังกาว่าไปนี่เดี๋ยวผมเก็บไว้เลี้ยงนะครับผม จลังกาสวย โอ้ ก่อนผมได้78 ล้านก่อนนี้เอา50 ล้านพอครับเพื่อนๆไอ้ยาลังกาติดอ่างเลยนี่ สวยอากาศ ติดอ่างบากบนนะครับต้นด้วยนี่ ผมต้นด้วยถึงติดอ่างเลยยาลังกา หรือว่าพันนี้ไม่เพื่อนๆเป็นเพราะว่าเพื่อนๆให้ผมเล่งตาย พอเล่งตายปุ๊บพบปั๊บ ไอ้ที่ว่าเล่งกลางมาเป็นเดือนแล้วนู้ไม่พบไรเลยนี่เลยชัดเพื่อนๆโตเลย อย่าลังกาต่อไปนี้ผมจะเล่งตายเลยนะครับผมทำคลิปแนวชีวิตรถก็เล่งตายเลยนะครับ ก็อย่าไปรอชาคุดตอนนี้ก่อน เดี๋ยวเวียนก่อนหาที่คุด อย่าลังกา โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับผมขุดมาแล้วนะครับ ด่างชมพูแล้วก็มีด่างเหลืองด้วยนะครับนี่ ไอ้ยาเจ็คพดเลยนะครับพอขุดถึงอันนี้พลัด ด่างเหลืองพลัดไอ้ยาเสียดายอย่างเลยไม่จำที่นะครับ ไอ้เมื่อกี้ไอ้นู่ทับอยู่ไหม ดินทับอยู่ไหม ดินทับอยู่ แต่ไม่จำที่นะครับเพื่อนๆไม่ปลื้อ แล้วก็นี่ อันนี้ด่างเหลือง ถึงนี้ด่างชมพู ไอ้ยา นี่ นะครับด่างชมพูนะครับ วันนี้ก็ถือว่าสุดยอดนะครับผม วันนี้คือว่าผ่านสุดๆเลยนะครับไอ้ยาลังกาเลยเพื่อนๆเนอะ สุดยอดนะครับ กาผมได้ต้นไม้แล้วนี่ผมว่าวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับลูบมากไปได้นะครับผมลาบมันจะให้ กาเคยที่จบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับผม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ แล้วถ้าใครจะอุดหนุนผมตอนนี้นะครับ50 ล้านนะครับผม50 ล้านเต็มในด่างเหลืองไปให้กัน นะครับด่างชมพูนี่นะครับ50 ล้านนะครับผมติดต่อมาได้นะ ใต้ description ผมนะครับติดต่อมาได้นะครับผม50 ล้านนะครับผม ตกตังมา50 ล้านเหมาที่บ้านได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับผม